ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลอง damage ระหว่างโล่ทอง Mpen นะครับ กับโล่ฟ้า M Bonus นะครับผมว่า damage กับผู้เล่นเนี่ยจะต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ก็ก่อนจะไปทดสอบนะครับลองมาดู status ก่อนนะครับ status เนี่ยค่า Mpen ด้านบนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ค่า Final Mpen ด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ M Bonus เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด Final M Bonus อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เราจะมาทดสอบกับตัวละครที่เป็น snipe นะครับ ไม่ได้ใส่ชุดเมอร์ฟี่นะครับผม แล้วก็พระใส่ชุดเมอร์ฟี่นะครับผม ก็ต่อมาจะเป็นโล่ฟ้า M Bonus นะครับผม status พื้นฐานที่ได้เนี่ยก็คือค่า Mpen เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่า M Bonus เนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ Final M Bonus อยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า Final Mpen เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมกับค่าด้านบนนี้ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สรุป damage นะครับผม ก็คือโล่ทองเนี่ยจะทำ damage จาก snipe เนี่ยได้มากกว่านะครับ ทั้ง skill Lord และ skill Bolt เลยนะฮะ แต่พอมาเป็น damage จาก Priest เนี่ยก็คือจะเป็นโล่ฟ้านะครับที่ทำ damage ได้เยอะกว่า แต่ก็ไม่ได้แรงกว่ามากเท่าไหร่นะครับ อย่าง skill Lord เนี่ยก็คือจะแรงกว่าประมาณหลักสิบนะครับ ส่วน skill Bolt เนี่ยก็คือจะแรงกว่าประมาณหลักร้อยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวพอเลเวลเก้าสิบแล้วเนี่ยจะมาลอง test ประดับขาว พี วี พี ให้ดูนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ